สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ K FARM ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายอุปกรณ์เพื่อการเกษตรครบวงจร วันนี้เราจะมีข้อมูลดีๆอะไรมาฝากต้องไปดูกันค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาทดลองเปรียบเทียบหัวสเปรย์กันนะคะ เวลาเราไปเลือกซื้อเนี่ยก็จะเห็นว่ามีหลายแบบมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นผีเสื้อเล็กนะคะ ผีเสื้อใหญ่หรือว่าเจ็ตสั้นเจ็ตยาวค่ะ ลักษณะการให้น้ำเนี่ยจะแตกต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเปรียบเทียบโดยมุมกล้องมุมเดียวกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
หัวสเปรย์ปีกผีเสื้อเล็ก รัศมีการให้น้ำ 1-2 เมตร แรงดันน้ำ 0.5-2 บาร์ ปริมาณน้ำ 50-90 ลิตรต่อชั่วโมง ให้น้ำกระจายออกทางด้านข้าง เป็นฝอยละเอียด หัวสเปรย์ปีกผีเสื้อใหญ่ รัศมีการให้น้ำ 2-5 เมตร แรงดัน 0.5-2 บาร์ ปริมาณน้ำ 50-90 ลิตรต่อชั่วโมง ให้น้ำพุ่งสูงขึ้นทางด้านบน เป็นฝอยละเอียด หัวสเปรย์ด้านเดียวแบบเจ็ตยาว รัศมีการให้น้ำ 2-3 เมตร แรงดันน้ำ 0.5 ถึง 2 บาร์ ปริมาณน้ำ 100-180 ลิตรต่อชั่วโมง ให้น้ำพุ่งสูงขึ้น 45 องศา และกระจายเป็นฝอย หัวสเปรย์ด้านเดียวแบบเจ็ตสั้น รัศมีการให้น้ำ 2-2.5 เมตร แรงดันน้ำ 0.5 ถึง 2 บาร์ ปริมาณน้ำ 70-120 ลิตรต่อชั่วโมง ให้น้ำพุ่งสูงไปทางด้านหน้า และกระจายเป็นฝอย
ค่ะจะเห็นว่าเจ้าหัวสเปรย์นะคะ จะมีการให้น้ำน้อยค่ะ ประหยัดน้ำแล้วก็ด้วยความเล็กของหัวเขานะคะ ก็สามารถให้น้ำได้เฉพาะจุดค่ะ รัศมีให้น้ำไม่เกิน 1 เมตรค่ะ ปริมาณอยู่ที่ 50-90 ลิตรต่อชั่วโมงนะคะ จะเหมาะกับพืชที่ไม่ต้องการให้ใบบอบช้ำมากค่ะ แล้วก็แรงดันน้ำนะคะ ไม่ควรเกิน 1 บาร์ค่ะ ถ้ามากไปกว่านั้นนะคะ จะทำให้ลมพัดปลิวไปหมดค่ะ
หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่าน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ